สวัสดีเพื่อน วันนี้ เช้าวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ วันศุกร์ไม่ได้ถ่ายเนาะ เมื่อวันเสาร์ เมื่อวันไม่ได้ถ่าย ลืมเลย ดู ไม่ได้เช้าแล้วนะ จะประมาณ 9 โมงนะ ดูดิ <laughs> บรรยากาศวันนี้มืดครึ้มเนาะ อากาศค่อนข้างที่จะหนาวมากเลย เดี๋ยวให้ดูน้องทรายนะ ตอนเช้าเนี่ยน้องทรายกับน้านะ ครอบครัวกินด้วยกัน เดี๋ยวน้องทรายนี่ง่วงตลอดเลย นี่ ง่วงตลอดเลย อ้วนกลมเลยนะ กินได้กินดีแล้ว ดื่มนมอยู่เปล่าวะ ผมไม่ค่อยเห็นมันดื่มนมนะ มันดื่มอยู่ครับ แต่มันนานๆ มันจะดื่มที เดี๋ยวมันเล่นหัวนมแม่อย่างเงี้ย เล่นไปเรื่อยนะ ดูดิ ดูดิ เนี่ย ที่จริงอายุ 2 ปีแล้วนะ ไม่น่าดื่มนมแล้ว ยังดื่มอยู่ ดูดิ กินหญ้าไปได้จะดื่มไปด้วย ดูดิ เล่นเฉยๆ นะ เล่นไป นี่ นี่ ตามันโตแล้ว ตามันโตแล้ว ดู มองเราแล้ว อันนี้อากาศมืดครึ้มนะ <laughs> ดูดิ เมื่อกี้ดวงอาทิตย์ยังขึ้นอยู่เลย ดวงอาทิตย์จะลงแล้ว มืดครึ้มมาก หนาวมากเลยอะ ตื่นขึ้นมาแบบผ้าห่มสองชั้นยังไม่อยู่เลยทีนี้ นี่น้ำเหมย ดูน้ำเหมยเนาะ น้ำเหมยกันแล้ว ตอนนี้ชาวต่างชาติเริ่มเข้ามานะ เพราะว่าบริษัทน้ำใหม่ไปแล้วเนาะ <laughs> บริษัทนั่นแหละ เขาเรียกว่าอย่างนั้นแหละ นี่โบอี้ เอ้ย โบอี้ดีเว้ย บรรยากาศดีเว้ย โบอี้เนี่ย นี่ เดี๋ยวครับตัวเว้ย คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่น้องทราย นี่คุณแม่น้องทรายไปเหลือนะแค่ข้างเดียวนะ อันที่เขาเรียกว่า อันที่ปกคอเนี่ย เหลือแค่ข้างเดียวเนาะ มันจะไม่ค่อยดัง ไม่ค่อยจะได้ยินนะช่วงเนี้ย ถ้าไปไหนมาไหนไม่ได้ยินแล้ว นี่น้องทรายอะเนี่ย โก้งใหญ่มาก ดึงนมแล้ว เดี๋ยวเราดูให้น้องทรายดึงนมอยู่เนาะ ใกล้เลย เอ้ย ดึงนมตา ตานั้นเลย นี่ตัวกลมเลย อ้วนกลมเลย เดี๋ยวไปรีวิวรังแม่ของมันเลยนะ คนของแม่เนาะ นี่ดีกว่า อันนี้น้องทรายจะมาดื่มนมอยู่ นี่นะ เฮ้ย มันมาดื่มนม มันเล่นกับเราดีกว่าเฮ้ย นี่คุณแม่นะ แม่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เล่นโคลนจะมีดินติดไว้อยู่นะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันเรื่องมันจะหาเรื่องกลับไปมานะ น้องทรายเนี่ย เล่นสักพักนี่มันจะอารมณ์ไม่ดีแล้ว เล่นสักพักนี่มันจะไม่ดีแล้วเนี่ย นี่ เล่นกับเราเสร็จแล้วก็ไปนะ ถ้ามันยังไม่พอใจเดี๋ยวมันก็มาอีก ดูดิ <laughs> ดิดิดิถอยหลัง เอ้ย กี้ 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 เดี๋ยว ถ้าเราถ่ายอย่างนี้มันไม่ให้ถ่ายนะ เดี๋ยวมันตีนะ ดู ดู ลาลาลา ขี้หลายก้อนจริงๆเลย ขี้เริ่มใหญ่แล้วนะ เป่าเลย เป่าเลย โอ้ย นี่ ดวงอาทิตย์เริ่มออกแล้วเนาะ แดดเริ่มออกแล้ว นี่ ไปแรงแล้ว น่าจะไปข้างล่างอะ ไปหากล้วยไง นี่ ดุจริงๆเว้ย โอ้ ไปแล้วนะ <laughs> เดินคนเดียวเลย เอ นี่ นี่ เดินไปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย